สวัสดีค่ะ FenderFoto ค่ะ
emily Srichala ค่ะ
Imogen Hunt.
เอ้ย วันนี้นะคะเรา3คนอยู่กันที่
วัดอรุณค่ะ
เราจะมาถ่ายรูปกันที่วัดอรุณจะมีมุมแบบไหนโพสท่าแบบไหน
ไปดูกันนะคะ Let's go สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชุดไทยนะคะ อันนี้ร้านประจำของ emily แล้วก็พาเฟนเดอร์ไปด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปวัดอรุณใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะใส่สีอะไรคะวันนี้
emily จะใส่ส
emily ใส่สีนี้ค่ะ
ี
ม่วง เอมิลี่ใส่
โอ้ยไม่ได้ใส่ม่วงโอ้ยทำไมมันแท็กหน้าเราเนี่ย
สีม่วงสวยไหม นี่ใส่ข้างบนเป็นสีนี้
อุ้ย
แล้วก็ข้างล่างก็เป็น
น่ารัก
ได้ไหม
ยูเหมาะกับสีแบบพาสเทล
สี พาสเทลใช่เรียวเครื่องก็สวยนะ
สีไหนดีคะ
สีทองก็ได้ค่ะ
แต่เขาชมพูม่วง
ฟ้าไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ฟ้าอาจจะสวยใช่ได้ไหมคะ
อย่า วัดอรุณวัดอรุณต้องเป็นสีอ่อนๆเพราะว่าวัดอรุณสีขาวมันได้หมดแหละ
นี่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ลูกแบบ
ตรงนี้
อันนี้เป็นประมาณนี้ใช่ไหมโอเคลองสองว้า
โอ้ ว้าว
ว beautiful
สวยไหม so beautiful
สวยมาก
สวยมาก
ทุกคน Imogen พูดภาษาไทยได้นะ
Really?
You speak Thai.
สวัสดีค่ะ อืม
อะไรอีก อะไรอีก
อืมอร่อยมาก
อะไรอีก หมูกรอบ
หมูกรอบหมูปิ้ง
What's your favorite Thai dish?
ผัดกะเพราหมู
With ไข่ดาว
ไข่ดาว
และนี่ก็คือ total look ของวันนี้ ฮ่าแล้วก็อยากจะบอกว่านี่คือข้างหลังเป็นวัดอรุณเห็นไหม เห็นป่ะทุกคนพอเราใส่สีฟ้าหรือสีพาสเทลเนี่ย มันช่างเหมาะกับวัดอรุณอะไรเยี่ยงนี้นะคะแล้วยิ่งแดดอ่อนๆแบบนี้คือ perfect มากๆนะคะ วัดอรุณเนี่ยเฟนเดอร์ถ้าเฟนเดอร์มาถ่ายรูปส่วนใหญ่ก็จะใช้เลนส์50 f 1.2 กับเลนส์20 f 1.8 เพื่อที่จะเก็บความกว้างของวัดอรุณ แต่ 50อะรู้สึกว่ายังเป็นช่วงที่แบบถ่ายแล้วแบบข้างหลังถ้ามีคนเยอะๆก็อาจจะเบลอๆหน่อยนะคะ แล้วว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่ารูปที่ได้จะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้คุณน้อง emily ของเรานะคะ นี่อยู่ตัวนี้สวยปะ คือเขาอะ แอบจ้างช่างภาพให้เราเพราะเขาบอกว่าพรุ่งนี้มันวันเกิดเราเขาก็เลยแบบอยากจ้างช่างภาพให้เราเราจะได้มีรูปด้วยโอ้ยความน่ารัก emily เนาะ เอ้ย เอ้ยแล้วจริงๆเรามี prop
ทุกคนสวย มาก
you energy เยอะมากวันนี้จริงๆ แต่ I like it นะ
<laughs> ชอบไหม
วันนี้ you look แบบ
ขอบคุณค่ะดูมันผู้หญิงค่ะ
ให้กี่คะแนนคะ สวยมาก
นี่
you สวยมากจริงนะเนี่ยวันเนี้ย I คิดว่า personal color you เหมาะจริงๆกับสีแบบ purple pastel ส้มอ่อนอะไรอ่อน
ใช่ พาสเทล พาสเทล ใช่ค่ะ
คือมันเข้ามากเนี่ย
แล้วเฟนเดอ
ไม่น่าเชื่อวัดอรุณ
ร์จะถ่ายรูปไหม
ถ่ายค่ะวันนี้เราแบบเราก็สีเราเป็นสีฟ้านะคะชื่อเต็ม
<laughs> ค่ะ แล้วก็เราจ้างช่างภาพด้วยนะ
ทำไมเธอจะช่างภาพเมื่อกี้ฉันแอบอธิบายแล้ว
เพราะว่าเฟนเดอร์อยากถ่ายรูปด้วยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากอ่ะแต่เราก็อยากถ่ายให้นะ
ใช่ <laughs> พรุ่งนี้วันเกิดเฟนเดอร์ก็ต้องซื้อช่างภาพให้เฟนเดอร์ด้วยค่ะ
ซื้อช่างภาพให้มัน เดี๋ยวเราไปก๊อปมุมช่างภาพกันเนาะขอบคุณนะคะเอมิลี่
ใช่ค่ะ ค่ะ you're welcome ค่ะ
ありがとうございます
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ประมาณ9 โมงไหม เริ่มร้อนแล้วค่ะเราต้องรีบถ่าย
9 โมงคือวันนี้เรา plan กัน มาแบบแต่เช้าเพราะว่าเรารู้ว่าแดดเมืองไทยในหน้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนหน้ามีนานี่คือร้อนมาก
ก่อนสงกรานต์
เดือนหน้าก็หนักกว่านี้
ค่ะ
สงกรานต์จะไปเล่นอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะถ่ายคลิปเพื่อทำสงกรานต์แบบEnglish กับ English นะคะ เหมือนแบบนี้
เออ
Do you want to play water with me ไหมคะ ประมาณนี้ แล้วก็ Fender Do you want to play water with me like ภาษาอังกฤษแต่ว่าของ
<laughs> โอเค
Emily จะทำ English
Hello.
Hello
สวัสดีค่ะ
Hot.
ฮอตร้อนมาก
Wrong.
โอเค
<laughs>
ได้
โอเคอยู่ต้องทำให้เนียนด้วยนะให้เหมือนคนไทยนะโอเค
ได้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 
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนี่เป็นมุมแรกที่พี่ช่างภาพพาเรามาถ่ายรูปนะคะน้อง emily เปิดก่อนเลยค่ะสวยค่ะหนึ่งมือแปะเออใช้เลนอะไรอยู่นะคะ
50ค่ะ RF 50
50 นะ
สวัสดีค่ะ
ทำคอนเทนต์ด้วยเออมุมนี้มันสวยเห็นป่ะพอใช้50มันก็จะเห็นด้านหลังแบบนี้นะคะที่เห็น architecture ของวัดอรุณด้วยมุมที่2ที่เราจะถ่ายรูปกันค่ะให้เขาเปลี่ยนมาเป็นเลน16-35นะคะให้สบายเป็นเส้นนำสายตาให้เลน16-35เนี่ยแล้วเอาสบายไว้ด้านข้างๆเนี่ยคือมันเหมือนกับเอาสบายไปเป็นเส้นนำสายตาให้แบบลากไปถึงวัตถุก็คือลากไปถึงหน้า emily นะคะว่าเดี๋ยวเราไปดูรูปกันเป็นอย่างไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ This is Emily's sister.
<laughs> Hello guys.
You are younger or younger sister, right?
Younger. I am 20.
20อ๋อ so young,
<laughs> We are 11 years apart.
so young. โอ้ 11 years apart. 11 year apart นะคะ ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนจังวู้
Say one more.
ร้อนจังวู้
ร้อนมาก
มุมนี้เป็นมุมที่ฮอตฮิตมากรอนานสุดๆนะคะเราคิดว่าที่ตรงนี้สวยเพราะอะไรป่ะเพราะว่าแสงเขาหน้าคือ bright มากแล้ว bright แบบว่าพอดีพอดีไม่ได้แบบแรงมากๆก็เลยคิดว่ามุมนี้เป็นอีกมุมที่แนะนำถ้าใครมาถ่ายที่วัดอรุณก็เดินออกมาหน่อยนะคะแล้วเข้ามาในวัดนี้ สวยมาก emily
โอเค อาจจะปิดคลิปตรงนี้นะคะทุกคนเฟนเดอร์เหนื่อยแล้ว แล้วก็เราก็ตัวแต่งหมดแล้วนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็เราอาจจะไปหาอะไรกิน แล้วก็น้องสาวอยากกินชาเย็นด้วยค่ะ You like to eat ชาเย็น
ชอบ
ชอบมาก อร่อยใช่ไหม
ชอบมาก
ชาเขียวเฟนเดอร์จะกินชาเย็น
ชาเย็นชาไทยโอเค
โอเค เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
ติ๊ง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 
บ๊า ย